สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแนะนำวิธีเริ่มต้นการใช้งานโมดูลควบคุมสต็อกครับ โมดูลนี้ใช้สำหรับบริหารจัดการสต็อกทั่วไป เช่น เพิ่ม ลดจำนวน และตัดสต็อกอัตโนมัติเมื่อขายสินค้าครับ ไปที่แอปพลิเคชันสินค้าคงคลัง เลือกควบคุมสต็อก เลือกคลังสินค้า เมื่อเข้ามาในคลังสินค้าจะเห็นรายการสินค้าที่ผมได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ในตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างรายการสินค้าเป็นน้ำมันเครื่อง ไปที่ด้านขวาตัวเลือก หลังจากเข้ามาที่ตัวเลือกจะมีตัวช้อยให้เราเลือกอีกสี่รายการ คือสต็อกขั้นต่ำที่จัดเก็บปรับเปลี่ยนและโอนย้ายครับ สต็อกขั้นต่ำ เราสามารถกำหนดตัวเลขจำนวนสินค้าขั้นต่ำได้เลยครับ TreeSoft ยังมีบริการแจ้งเตือนสต็อกขั้นต่ำผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับ ต่อมาครับ ที่จัดเก็บ เราสามารถกำหนดพื้นที่จัดเก็บสินค้าของเราในคลังสินค้านั้นๆได้ด้วยนะครับ เช่น โซน A โซน B โซน C ในตัวอย่างผมจะกำหนดพื้นที่จัดเก็บเป็นโซน A เพื่อง่ายต่อการค้นหาครับ ปรับเปลี่ยนครับ ใช้สำหรับการนับสต็อกใหม่ ได้รับ หาย เสีย คืน นำไปผลิต ได้รับจากการผลิตครับ ในตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างเป็นได้รับสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งร้อยครับ โอนย้ายครับ การโอนย้ายครับ สามารถโอนย้ายสินค้าภายในคลังไปเก็บไว้ภายในคลังแต่เป็นโซนอื่นได้นะครับ หรือจะโอนย้ายสินค้าจากคลังที่หนึ่งไปคลังสินค้าที่สอง หรือการโอนย้ายข้ามคลังก็ได้เช่นเดียวกัน ในตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างเป็นการโอนย้ายข้ามคลัง ผมจะโอนสินค้าจากหนึ่งร้อยออกสามสิบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสินค้าคงเหลือในคลังสินค้าที่หนึ่งผมเหลือเจ็ดสิบ มาดูคลังสินค้าที่สอง ผมได้รับจากการโอนย้ายสินค้าจากคลังที่หนึ่งมาสามสิบ มาดูที่ประวัติสต็อกครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมได้ทำการปรับเปลี่ยน คือได้รับสินค้าน้ำมันเครื่องจำนวน หนึ่งร้อย ครับ ไปเก็บไว้ที่คลังสินค้าที่หนึ่งโซน A ครับ แล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนครับ คือการโอนย้ายสินค้าน้ำมันเครื่องครับ ออกจำนวน สามสิบ ครับ คลังสินค้าที่หนึ่งโซน A ครับ ไปเก็บไว้ในคลังสินค้าที่สองจำนวน สามสิบ ครับ ก็ยังจะระบุบอกวันเดือนปีและเวลาและผู้ที่ทำการโอนย้ายได้ด้วยนะครับ มาที่โดยรวม ก็จะระบุว่าเรามีสินค้าเหลือเท่าไหร่ในสต็อกของเราทั้งหมดนะครับ ทั้งคลังหนึ่งคลังสองครับ ในตัวอย่างผมจะเหลือน้ำมันเครื่องทั้งหมด หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือรวมกันทั้งคลังสินค้าหนึ่งและสองครับ เมื่อเรากดเข้าไปครับ ก็จะบอกรายละเอียดว่าในคลังสินค้าที่หนึ่งเราเหลือ เจ็ดสิบ คลังสินค้าที่สองเราเหลือ สามสิบ และเมื่อเรากดเข้าไปที่คลังสินค้าที่หนึ่งอีก ก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มอีกว่าเรามีน้ำมันเครื่องเก็บไว้ที่คลังสินค้าหนึ่งในโซน A ครับ จำนวน เจ็ดสิบ ครับ คลังสินค้าที่สอง ถ้าเราระบุโซนก็จะขึ้นเช่นเดียวกันครับ สามารถดูวิดีโอการใช้งานโมดูลอื่นๆ เพิ่มเติมได้ทาง YouTube TREeSoft Official หรือติดต่อเราได้ทุกช่องทางของ TReeSoft สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ